สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม RagnarokXNextGeneration นะครับ เราจะมาอยู่กับตัว สายฟรีของเราตัว sniper 90 วันนะครับ เป็นตัวหลักของผมเองแหละ ตัวละครนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นธนูฟ้า 64 แค่นั้นแหละ การ์ดไม่มี ก็ออฟแมวนิดๆหน่อยๆ ประดับก็ประดับจอเกาะ50 นะครับ ผมเล่นสายนกเนาะ ก็เป็นมารินซาเฟีย นี่ก็ประดับอินเหมือนกัน50ใส่มารินซาเฟียอีกใบหนึ่ง อันนี้ก็อิน60มารินซาเฟียนะครับ หลักๆการ์ดผม drop เองแหละ ไม่ผมไม่ได้เคยซื้อเลยนะ มารินซาเฟีย ก็เป็นชุด40ผมยังหาตังค์ซื้อเซตวายไม่ได้เลย ไม่มีเวลานี่แหละ ไม่ได้เก็บ เฟซซื้อ หลักๆที่ผมทำนะครับ จะเป็นขุดแร่เนาะเดี๋ยวราคาแร่ก็ขึ้น ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์เดเวลลิ่งเนาะเดี๋ยวสักพักก็ขึ้นเลยแหละ นี่แร่ตรงเนี้ย ฮะ เดี๋ยวน่าจะออก น่าจะ ไม่นานไม่นาน ปุ๊บเรามาที่ ส่วนนี้ดีกว่า มาดูส่วนหมวก หมวกเป็นหมวกกิจกรรมนะครับ Deviling Hat ATK 2 MATK 2% หมวกดีมาก แว่นตาเป็น กันบอด 10% ยังหาการ stun ไม่ได้ แล้วก็เบนิมารุ ปากก็ปากลด cooldown นะครับ ลด CD เบนิมารุเหมือนกัน เนี่ยหลักๆตัวละครผมไม่มีอะไรหรอก DPS ก็ แค่ประมาณ100,000กว่าๆอย่างนี้ประมาณแสนเดียวอ่ะ สายนกแหละ อย่างว่า ลองตีเป็นหุ่นฟางให้ดูเนาะ อยู่ประมาณนี้ ถ้าติดคีย์ก็เด้งไปแสนนิดๆแสนหน่อยๆ แต่นกก็ออกบ่อยอยู่นะ แต่นานๆทีออกเหนือเพราะรักผมน้อยแหละ skill หลักๆนะครับ เป็น ที่จริงไม่ต้องอัพ Chain Arrow อะไรนะ อันนี้ผมไว้ KVM แหละ อัพ Own Eye นะครับ อัพ Virtual Eye เนาะ Elemental Arrow Improve Condition เนาะ ออกอัพนกเนาะ Fit Beat Bit Band Steel Claw นะครับ อัพเป็นต้องอัพ Two Size แหละเราอัพ Wind Walk 5พอละ แล้วก็อันนี้ skill นี้ทำให้ติด stun เมื่อใช้ skill ของนก เอเทมเมอร์นะครับ อัพแค่5ไปทางผ่านเนาะให้ Wide Awakening แท็บ Result เอา INT 20 จุดเนาะ เราไม่ต้องวางหรอกนะ ที่จริงอ่ะเราเอาแค่ status แหละ จริงผมก็ใส่ก็ได้นะ ออกไปดูข้างนอก ตัวละครฟรีแบบ 100% นะ ตอนนี้ตัวละครผมก็ อัปเกรดขั้น3นะ ยังไม่ได้อัพขั้น4นะ ยังไม่มีอันนี้เลย พลังการ์ดก็ มีแค่พวกนี้แหละ มีนิดเดียว นิดหน่อยผมไม่ได้เก็บอะไรเยอะ ใส่ฟรี รีไฟผมก็มี6ชิ้นเดียว นี่ตามสภาพกรรมเลย enchant แมวเอ้ย ออฟแมวผมยังไม่ได้ทำด้วย ไม่มีอะไรเลย status ผมอยู่ที่ INT 464 ATK ที่จริงไม่นับ PATK เนาะนกมันจิกเป็นเวทอยู่แล้วกายภาพแหละ Final ASPD อยู่ 315% บวกอันนี้ก็ 545% เจาะเกาะฮะ อ๋อโอเคดูผิดอัน เจาะเกาะเรา 44 บวกกับ 24 เป็น 68% ปี damage bonus เราอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะยังไง 50% เรามีพูดเงาเวล4ได้แหละ นี่ จริงก็เริ่มอัพแล้วแต่ไม่มีแผ่นเดี๋ยว ค่อยหาแผ่นอัพไป แต่นี่ผมอัพเต็มแล้ว ถ้าเราไม่มีตังค์เราก็ใช้แค่เวลนี้แหละ เวล4แหละ ไป ได้ damage Falcon เพิ่ม 28% เนาะ แต่ถ้าให้ดีอ่ะ นี่ เวล6นี่ สุดยอดเลย เพิ่ม damage 56% แล้วก็ทำเป็น damage เป็นเลือดเปอร์เซ็นต์ด้วย บอกว่าไส้เตก <laughs> นี่แล้วก็เวล6เราไปได้อันนี้มาด้วยไฟ Falcon แบตเตอรี่เวล2 Falcon 14% ทุกๆ Falcon โจมตีมีโอกาส 1.4% stun อีก1วิ โอ้โหมึงได้มามึงอย่างโกงเลย แค่นี้แหละ หลักๆก็ประมาณนี้ครับ Kingdom Pass ผมก็ไม่ได้ทำนะ แค่ ซื้อเนี่ย ผมจะเปิดให้ดูว่าผมหาตังค์จากไหน ไปก่อน อันนี้ซื้อหมดเลย ขาย ผมจะขายพวกถ่านเนาะ ถ่าน พวกแบเดียม อันนี้ผมขายประทังชีวิต การ์ดผมมีแล้วแหละ ไป drop มันได้เยอะมากเลย อาทิตย์นี้ได้3ใบเลย ขอจบรีวิวตัวละครนี้เพียงแค่นี้ครับผม เจอกันเมื่อชาติต้องการครับ <laughs>